เกม เริ่มขึ้นแล้วนะครับก็บุษบาตบลูกนี้ดอกไม้ไฟยังได้อยู่นะครับบุษบา ยังได้อยู่ลูกนี้บุษบาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหสุดเอื้อมจริงๆนะครับ บุษบาหนึ่งนะครับออกใน แต้มแรกนะครับเป็นของทีมบุษบานะครับ หนึ่งต่อศูนย์บุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สำหรับลูกนี้ดอกไม้ไฟตกไปบุษบายังรับกันได้อยู่แล้วก็บุษบาขึ้นตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟลูกนี้แก้ไปก่อนมาที่บุษบาบุษลูกนี้โอ้โห ลงในแดนของบุษบานะครับหนึ่งต่อหนึ่ง ทีมดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟได้ดีแต่ยังได้สำหรับบุษบายอดใบ ดอกไม้ไฟยังได้ตบลูกนี้โอ้โหบุษบารับกระชอกไป ก็เป็นทีมดอกไม้ไฟนะครับที่ขึ้นนำไปก่อนนะครับสองต่อหนึ่ง ดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้ ยังรับกันได้อยู่สำหรับบุษบาบุษบาตบลูกนี้ ดอกไม้ไฟนะครับดอกไม้ไฟแก้ไปก่อนมาที่บุษบาบุษบายังได้จูตบลูกนี้โอ้โห โดดเน็ตแล้วก็ลงไปนะครับสองต่อสอง ทีมบุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สกอร์ยังคงยังคงเท่ากันนะครับสองต่อสอง บุษบาเสิร์ฟมาแล้วมาที่ดอกไม้ไฟจังหวะสามตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับบุษบา บุษบาแก้มาก่อนมาที่ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ มาที่บุษบาอีกครั้งหนึ่งบุษบาลูกนี้สุดเอื้อมจริงๆนะครับ เป็นทีม ดอกไม้ไฟนะครับขึ้นนำสามต่อสอง มาที่บุษบาตบแก้ลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟแก้มามาที่บุษบาจังหวะสองจังหวะสามขึ้นตบเองลูกนี้โห ก็ตบได้ดีนะครับสามต่อสาม คู่นี้อาจจะมีถึงเซตสามก็ได้นะครับ ผลัดกันนำผลัดกันตาม ตอนนี้ยังสามต่อสามเสมอกันอยู่ มาที่ดอกไม้ไฟ สี่ต่อสาม มาในสนามกันต่อลูกนี้ออกไป ห้าต่อสามทีมดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
นี่ให้พวกนี้ถือไม้แล้วในบ้านเต็ม
ฮะ
ให้พวกนี้ช่วยถือไหม
ไม่เปิดเดี๋ยวตรงนี้ บุษดอกไม้ไฟตบลูกนี้โอ้โห รับสลับไปนะครับหกต่อสาม ดอกไม้ไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟติดเน็ตนะครับ สี่ต่อหกนะครับทีมบุษบาจะได้เสิร์ฟ สมาธิดีลูกนี้ มาที่ดอกไม้ไฟตกมาลูกนี้ลูกออกหลังไป ห้าต่อหกนะครับไล่ตามมาแล้วสำหรับบุษบาจะทันหรือไม่ ในเซตแรกนะครับ ลูกนี้ บอลบอลอีกหนึ่งลูกนะครับ หกต่อหก ช่วยเก็บบอลด้วยนะครับเก็บบอลด้วย เจ็ดต่อหก แบบนี้ดีกว่านะครับทีมไหนออกนะครับก็ทีมนั้นเก็บบอล มาที่ในสนามกันต่อบุษบาขึ้นตบลูกนี้โหลงไปสวยงามมากนะครับเจ็ดต่อเจ็ด เจ็ดต่อเจ็ดนะครับทีมบุษบาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาในสนามกันต่อบุษบาลูกนี้รับไม่ติดนะครับ ดอกไม้ไฟแปดบุษบาเจ็ดนะครับ ดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ในเซตที่แรกในเซตแรกนะครับร้อนก็ร้อนแต่นักกีฬาย่อมอดทนธรรมดานะครับมาบุษบาลูกนี้ตบยังได้อยู่มาที่ดอกไม้ไฟแก้ไปก่อนถือว่าถูกคู่จริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ ตบได้ยังรับได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟตบบ้างบุษบา บุษบาแก้ไปก่อนลูกนี้ดอกไม้ไฟยังได้อยู่ลูกนี้แล้วก็ขึ้นตบยังได้อยู่ไหมสำหรับบุษบาลูกนี้ไม่ทันนะครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ก็ถือว่าถูกคู่จริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ผลัดกันรุกผลัดกัน รับนะครับ สิบ สิบต่อหก เดี๋ยวนะครับ ช่วยมาเป็นกรรมการด้วยนะครับ <laughs> สิบต่อหก ลมก็จะพัดนะครับ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเอาไหมเอาไหม
สิบเอ็ดต่อหกนะครับ
ทันทันทัน
ลูกนี้บุษบาขึ้นยอดโอ้โหได้สวยงามมากนะครับ ตามมาเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับบุษบาจะเป็น ฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ไม่เข้าใจกันนะครับทั้งสองทีมนะครับ บุษบาไล่มาแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ บุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟไม่ผ่านนะครับ สิบสองต่อแปด ในสนามกันต่อบุษบาตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟ โอ้โหลูกนี้ปรากฏว่า ได้อยู่บนเน็ตนะครับรับไม่ได้เก้าต่อสิบสองนะครับ
ท่านเลยท่านเลย
สามลูกนะครับสำหรับทีมบุษบาจะทันหรือไม่นะครับ มาใน ลูกนี้ดอกไม้ไฟตกโอ้โหแต่ว่าแรงไปหน่อยนะครับเอาละครับ สิบต่อสิบสองนะครับทีม โอ้โหลูกนี้ยังได้อยู่อ้อ เอาละครับเหลืออีกหนึ่งลูกนะครับสำหรับบุษบา สิบเอ็ด ต่อสิบสอง สิบเอ็ดต่อสิบสอง บุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่ดอกไม้ไฟตบลูกนี้ รับสลับไปนะครับ มาที่สิบสามต่อสิบเอ็ด โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟติดนิดนะครับสำหรับทีมดอกไม้ไฟ มาที่สิบสองต่อสิบสาม มาในสนามกันต่อนะครับดอกไม้ไฟตกลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับบุษบาบุษบาขึ้นบ้างยอดยังได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟ ตบลูกนี้ทัชบอลออกไปนะครับ สิบสี่ต่อสิบสอง ดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วลูกนี้แรงไปหน่อยนะครับสำหรับดอกไม้ไฟ สิบสามต่อสิบสี่ หนึ่งคะแนนเท่านั้นสำหรับบุษบาจะตามทันหรือไม่ โอ้โหได้สวยนะครับลูกนี้ดอกไม้ไฟโอ้โห กลับกลายเป็นดีนะครับสำหรับดอกไม้ไฟ นำห่างออกไปสิบห้าต่อสิบสาม ดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังได้อยู่สำหรับบุษบาตบลูกนี้โหตบลูกดินได้สวยนะครับ สิบสี่ต่อสิบห้า
จัดไปจัดไป ร้อน
ก็ถือว่าถูกคู่นะจริงๆนะครับคู่นี้ผลัดกันรุกผลัดกันรับ สิบสี่ต่อสิบห้าบุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกนี้ออกไปสิบหกต่อสิบสี่ ดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ท่านเอ้ท่านท่าน
บุษบายังแก้ได้อยู่ลูกนี้ออกข้างไปสิบเจ็ดต่อสิบสี่ ทีมดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ โอ้โหลูกนี้ติดเน็ตนะครับสำหรับทีมดอกไม้ไฟสิบห้าสิบเจ็ด บุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้าง ยังรับได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟลูกนี้โห ปรากฏว่าแดด โดนแดดนะครับสายตาโดนแดดทำให้มองเป้าผิดพลาดไปสิบหกสิบเจ็ด บุษบาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ดอกไม้ไฟตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับบุษบาขึ้นยอดบ้างยังได้อยู่ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟตบลูกนี้ด้านหลัง มาที่บุษบากันต่อบุษบาขึ้นตบบ้างยังได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟ โอ้โหตบได้แรงมากสำหรับดอกไม้ไฟลูกนี้บุษบารับเฉลยไปสิบแปดสิบหกนะครับ ห่างกันแค่สองคะแนนนะครับมีโอกาสการตั้งสองทีม เดี๋ยวนะครับบอลเข้าจากด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอล
ทีมดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บุษบามาที่บุษบาจังหวะสองจังหวะสามขึ้นตบลูกนี้ยังได้ไหม ยังแก้ไขไม่ได้สำหรับดอกไม้ไฟมาที่บุษบาอีกครั้งขึ้นตบลูกนี้โอ้โห ตบได้สวยงามมากนะครับสิบเจ็ดสิบแปด บุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ มาที่ดอกไม้ไฟตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับบุษบาบุษบาขึ้นตบบ้างยังได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟตบลูกนี้ยังรับได้อยู่สำหรับบุษบากลับมาได้มาที่ดอกไม้ไฟลูกนี้โอ้โห ผิดเหลี่ยมผิดจังหวะนะครับสิบแปดสิบแปดนะครับเท่ากันแล้วนะครับสำหรับสกอร์ตอนนี้ ขอเวลานอกนะครับสำหรับทีมดอกไม้ไฟนะครับเนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับวันนี้ กรรมการก็ร้อนนะครับกรรมการไลน์แมนเหลือแต่กรรมการสองคนที่นั่งตากแดด <laughs> ไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นถูกคู่จริงๆนะครับสำหรับคู่นี้พักกันสามวิสามสิบวินาทีนะครับสำหรับการขอเวลานอกแต้มยังคงเท่ากันอยู่นะครับสิบแปดต่อสิบแปดนะครับ ก็ถือว่าถูกคู่จริงๆนะครับ โอเคนะครับก็เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับมาลงสนามกันต่อนะครับ อ๋อเนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณกรรมการนะครับทั้งกรรมการไลน์แมนกรรมการที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับขอบคุณกรรมการจากหัวดินนะครับ เนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ โอเคนะครับก็สิบแปด สิบแปดนะครับมาในสนามกันต่อนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยกให้
บุษบาเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ อ๋อเหยียบเส้นนะครับลูกนี้สิบเก้า สิบแปดนะครับเป็น ดอกไม้ไฟนะครับจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้าง เสิร์ฟได้ดีนะครับมาที่บุษบาจังหวะสามก็แก้มาก่อน มาที่ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟจังหวะสามขึ้นตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับบุษบาแล้วก็แก้ไปก่อน มาที่ดอกไม้ไฟครั้งหนึ่งดอกไม้ไฟขึ้นตบลูกนี้โห ก็ถือว่าสวยนะครับ ยี่สิบต่อสิบแปดนะครับ ยี่สิบต่อสิบแปดนะครับโอเค บุษดอกไม้ไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังรับได้อยู่สำหรับบุษบา มาโอ้โหลูกนี้ทำได้สวยนะครับในลูกที่สามนะครับสิบเก้า ยี่สิบนะครับ บุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับตามหลังอยู่แค่หนึ่งคะแนนนะครับถือว่านิดเดียว ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับคู่นี้ยังได้ โอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟได้สวยนะครับยี่สิบต่อยี่สิบนะครับ ยี่สิบต่อยี่สิบนะครับแต้มเท่ากันแล้ว ดอกไม้ไฟลูกนี้ขึ้นตบโอ้โห เนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะโดนแดดนะครับแดดมัน ทิ่มตาว่าอย่างนั้นนะครับยี่สิบหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ บุษบาขึ้นนำบ้าง โอ้โหเสิร์ฟแรงไปหน่อยนะครับลูกนี้ ยี่สิบหนึ่งต่อยี่สิบหนึ่งนะครับ ทีม ดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟได้ดีแต่ยังรับได้อยู่สำหรับบุษบาบุษบาตบลูกนี้โอ้โห ยี่สิบสองต่อยี่สิบหนึ่งนะครับ บอลนะครับบอล บุษบาอาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่โอ้โหลูกนี้ อาบอลอาบอล
วิ่งไปเลยเธอไม่ได้ลงสนามก็เหงื่อแตกเหมือนกัน
ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามยี่สิบเอ็ด สองลูกสำหรับทีมบุษบา มาที่สนามกันต่อทีมดอกไม้ไฟตบลูกนี้โอ้โห ตบได้สวยนะครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสามนะครับ ถ้าอ่านคะแนนผิดนะครับบอกด้วย ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ โอ้โหลูกนะครับลูกนี้ยี่สิบสามต่อยี่สิบสามนะครับ ใครจะขึ้นยี่สิบสี่ก่อนนะครับถือว่าได้เปรียบนะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสามดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ออกนะครับเอาละครับบุษบาขึ้นไปยืนก่อนที่ยี่สิบสี่นะครับ
เดียวลูกเดียว
One point one cigarette one รอนมาแล้ว มาที่ดอกไม้ไฟลูกนี้ ตบไปก่อนโอ้โหยังได้อยู่สำหรับบุษบาจังหวะ สามโอ้โห เอาละครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่นะครับ ใครอยากขึ้นด้วยยี่สิบห้าก่อนนะครับถือว่าได้ชิงความได้เปรียบนะครับ ดอกไม้ไฟจะเป็นไฟเสิร์ฟ เอาละครับมา ที่บุษบาจังหวะสามแกมาก่อนมาที่ดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟขึ้นตบลูกนี้โอ้โห ตบได้สวยนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่นะครับ One point one cigarette ดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟเบาไปหน่อยนะครับลูกนี้ก็ว่าจะเสิร์ฟยอดนะครับมาที่ยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้านะครับ
ได้หัวได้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 
บุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
นี่เขาเป็นคนลูกใหม่
โอ้โหลูกนี้ออกนะครับยี่สิบหกต่อยี่สิบห้า One point one cigarette ดอกไม้ไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่บุษบาจังหวะสองจังหวะสามตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟเล่นเร็วมาที่บุษบาบุษบาตบเบาๆยังได้อยู่สำหรับดอกไม้ไฟแล้วก็ขึ้นตบลูกนี้ โอ้โหตัชบอลออกไป ก็เซตแรกนะครับก็เป็นของ ทีมดอกไม้ไฟนะครับยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้านะครับพักกันสองนาที